ค่ะเพื่อนๆก็เดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันแต่เราต้องไปคัดลอกลิงก์มาก่อน เดี๋ยวนะลิงก์ โอเคแล้วทีนี้ก็รอโหลดแป๊บหนึ่งนะคะ ก็เลยต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนมากเลยนะคะที่มาเล่นเพราะว่าคอมเมนต์เยอะมากค่ะ เนาะ เยอะมาก หน้าที่12โอ้โหเยอะมาก โอเคค่ะ 1,700 กว่าๆเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มรางวัลที่3นะคะคนแรกเลย นี่ค่ะอันนี้คือคนแรกนะคะ ชื่อเนยอายุ10 ID ก็ตามนี้เลย ยินดีด้วยค่ะเดี๋ยวก็จะ เดี๋ยวจะทักไลน์ไปเนาะคนต่อไปรางวัลที่2ค่ะ ชื่อดีซาอายุ12นะคะอันนี้เลยยินดีด้วยนะคะได้รางวัลที่2ต่อไปรางวัลที่1รางวัลที่1ใครจะได้เนาะ ชื่อตั้มอายุ12 ID อันนี้เลยค่ะได้รางวัลที่1นี่นะคะก็ โอเค